ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่ที่ ID รองนะครับผม เป็น ID สายโคลาโบของผมเองนะครับผม วันนี้เราก็จะมาเปิดกาชาล่าโคลาโบใหม่นะครับผม เป็นโคลาโบ อะไรวะ เดี๋ยวขอเปิดกล่องนี้ก่อน เป็นโคลาโบสูตรลับตำรับดันเจี้ยนนะครับผม ตอนนี้ก็เพิ่มโอกาสคู่เทพมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องรอนานนะครับผม รอบนี้ เป็นไลออดกับมาชิลนะ มาชิล เป็นธาตุน้ำกับธาตุไม้นะ คือเป็นคู่เทพที่ผมอยากได้มากเลยนะ คือตัวไหนก็ได้ ได้ตัวไหนก็ได้นะผม เพราะว่า ทีมผมนี่ ไอดีนี้คือ เมตาตามเขาไม่ทันเลยนะผม อ่ะ ขอตัวไหนก็ได้นะผม สักตัวหนึ่ง สองตัวยิ่งจะดีเลยนะครับผม ไป มี100ตัวเริ่มเลย รอบแรกนะครับผม โอ้โห ผมเก็บมา ตั้งแต่เดือนที่แล้วนะ100ตัว 170นี่เปิดไปเมื่อเช้า 75 ตัว จริงๆว่าจะมารอคู่เทพนั่นแหละ แต่ว่าก็ลองหยอดไป แต่ก็ไม่ได้อะไรมา เฮ้ย เอาดีพี่ชาย จัดมา เผาเลือดร้อน หมูนักข่าว มือกีตาร์ว่ะ โหลีโอนาร์ด แชมเปญ โอ้โห <coughs> เจอรี่สเลดก็มา เอาดีพี่ชาย โอ้โห ไอดีนี้จะไม่ได้โคลโบอะไรเลยจริงๆเลย โคลโบล่าสุดที่ได้ก็เป็น โคลโบ อะไรวะ ผมได้มาเป็นเทสการนะ โคลโบ ล่าสุดที่ได้มา ผมขอสักตัวแล้วกัน โคลโบนี้ 30 ใบสุดท้ายละ เอาดีพี่ชาย มาหน่อย โอ้โห อัศวิน โห ใบแดง โอ้โห โอ้โห อือหือ โอ้โห ใบเหลือง ตู้เลทจริงหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้โห เอาดี พี่ชาย 175 ตัวจะไม่ได้อะไรเลยจริงเลย สูบไป โอ้โห ดูกบ ดูกบผม กบตอนนี้มี 18 ตัว ปั้นได้ 1 ตัวแน่นอนนะแม็กอะ แล้วก็อันนี้อีก 19 ปั้นได้แม็ก 2 ตัวเลยนะ คือผมเอาไฮเปอร์ยัดอยู่แล้วนะ แรกนี่มา 3 ใบดิ ไม่พอ เหรียญไม่พอ โอ้โห กิววอลแพ้ ใครจะเข้ากิวผมเข้าไม่ได้นะผมก็ FUDKO นะครับผม เข้ามานะ มา เรามาล่ำกันต่อเลย ไป เพชร 300 ไป เพิ่ม มง โอ้โห คนนี้ปฐม มา เทพยุทธมาแล้ว เทพยุทธมา โอ้โห โอ้โห ยุคหิน โอ้โห โอ้โห เกลือจัด ขอ2ตัวแล้วกันนะ ได้ตัวเดียว มา เรามาสูบเกียร์แล้วกัน ธาตุมืดผมไม่มีอยู่แล้ว ผมเอาเป็นเกียร์นี้แล้วกัน คาถา ไป มา ขอแบบ ตึงๆเกียร์ ให้เกียร์ผมแทนก็ได้ไหม โอ้โห โอ้โห ดี เฮ้ย โอ้โห มาจนได้ มา50เพชร โอ้โห ไลออด พี่จะมาขนาดนี้เนี่ย โอ้ หมดตูด แต่ก็ดี ดีกว่ามันไม่มาแล้วกัน ไลออด สวย ไป ป้านแม็ก โอ้โห ก็ดีกว่าไม่มาแล้วกัน โอเค โอเค ก็ ถือว่าดี ที่ว่าได้มานะครับผม ไลออด ตัวดีเลย เดี๋ยว ปั้นรีวิวเลยนะ โอเค โอเค เดี๋ยว ประมาณนี้แล้วกัน ก็ได้ไลออดมานะ ก็ดีอยู่ ที่ได้ หมดไป 100 ตัวกับ 550 เพชรนะครับผม ก็ได้มานะครับผม 50 เพชรสุดท้าย ก็ดี โอเคครับผม ประมาณนี้นะ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ